สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็มาหายาพ่อเนาะ เพื่อสิเอาเพิ่นเป็นหลักฐานบวชเป็นนาคพี่น้องเอ้ย เอาไปบวชยาคูอยู่บ้าน เป็นนาค มาฮอดวัดเพิ่น เพิ่นสร้างวัด เพิ่นสร้างโบสถ์ใหม่กุฏินะ สิเว้าแล้วก็หอแจกพี่น้อง โอ้ งามหลายเติบว่ะ โธ่ งามงาม ยอดช่อฟ้าก็งาม เพิ่นมีเงินเนาะ วัดนี้เพิ่นมีเงินหลาย โอ้ย หรูหรา ยอดช่อฟ้า โอ้ย งาม เข้ามาเบิ่งท้องทางในพี่น้อง <coughs> โอ้ ช่างมาแต่ไสมาเฮ็ดมาคืองามแท้วะ โอ้ งามอีหลี รูปพระเวสพี่น้อง แจ๋วแจ๋ว อันนี้คือหอแจกบ้านนาปงเนาะพี่น้อง โอ้ งาม งามหลายค่ะ แต่เพิ่นสร้างยังบ่ทันสำเร็จเนาะ เพราะเพิ่นมีเงินหลาย ศรัทธาเพิ่นหลาย ศรัทธาเพิ่นกว้างพี่น้อง เพิ่นมาแต้มรูปพระเวส อ้อ โอ้ย หรูหราขนาดพี่น้อง แต่ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะ โอ้ นักแต้มมาแต่เวียงจันทน์พี่น้อง เมืองหลวงของลาวเฮาพุ้นล่ะ เพิ่นแต้มสุดยอดเลยค่ะ โอ้ย งาม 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 โอ้ ปานอยู่ในเมืองในนาพี่น้องเอ้ย พระใหญ่เพิ่นเนาะ งามสีสันจรดตาเลย รูปพระเวสพี่น้อง รูปสวยงามพี่น้อง รูปพระเวสสันดร นางมัทรีขอพรจากเทวดา เป็นวัดที่เก่าแก่แน่เนาะพี่น้อง แต่เพิ่นหากะสร้างใหม่ๆ ศรัทธาเพิ่นกว้าง เพิ่นก็ยังเลยได้หอแจกงามพี่น้อง นาปง บ้านนาปงเขาเจ้า เมืองสองคอน ตาพราหมณ์หลงป่า มาถามพระฤาษีพี่น้อง <laughs> ตาพราหมณ์ลงป่าพี่น้องนี่ สร้างแต้มมาแต่เวียงจันทน์พี่น้อง มาแต่เมืองหลวงพุ้นล่ะ ตาพราหมณ์มาขอลูดนำพระเวส ตาพราหมณ์กับพากินรีทั้งสองเดินป่าพี่น้อง <laughs> แต่ก็เรื่องพระเวสก็ฮู้พอคร่าวๆ นางมัทรีไปเก็บหมากไม้พี่น้อง มาแล้วเทวดาปลอมแปลงเป็นเสือลัดทาง <laughs> เป็นวัด เจ้าอธิการวัดก็คือยาปู่ดมพี่น้อง ที่ได้มาปรึกษากับเพิ่น เพราะว่าสมาชิกของเพิ่นจะเอาบวชนาค มาขอหนังแสดหนังสือ วัดเพิ่นก็มีแต่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปานวัดป่า มีแม่ขาวพร้อม สวยงามพี่น้อง ธรรมชาติ มีแต่ป่าไม้ธรรมชาติส่วนหลายพี่น้อง เป็นฮ่ม เพิ่นก็ปลูกกุฏิน้อยๆ แต่ละจุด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 ไป รอบๆ ใต้วัดพี่น้อง รอบกำแพงวัดก็แม่น อุ้ย สวยงามว่ะ ฮ่มหลาย ธรรมชาติ ต้นไม้ปลูกก็มี ต้นไม้ธรรมชาติก็มีพี่น้อง มีต้นม่วง ต้นหยัง มีหลายๆ อย่าง มาฮอดนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนกดติดตามคลิปของน้องดำแหน่เด้อ เพราะว่าน้องดำไปเข้าโรงเรียน พ่อน้องดำเป็นตากล้องให้น้องดำพี่น้อง เป็นตากล้องให้น้องดำก็เลยมาหาย่าพ่อย่าคูอยู่วัดนาคูพี่น้อง ห้วย วัดนาปง บ่แม่นวัดนาคู ขอโทษนำหลายๆ แล้วก็ FC ทุกๆ ท่าน ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็ง ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน กดติดตามคลิปของน้องดำแหน่เด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน ป้าลุงก็ดี สบายดี